สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทาบัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อนขนมที่ทําง่ายๆแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทําไปพร้อมๆกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยวิจะเริ่มจากการนึ่งฟักทองค่ะเตรียมซึ้งมาเลยแล้วก็ตะแกรงนะคะใส่เนื้อฟักทองลงไป150กรัมหั่นแบบนี้นะเวลานึ่งจะได้สุกง่ายนําไปนึ่งเลยค่ะวิก็ได้ตั้งน้าไว้รอแล้วนะคะตอนนี้น้ําเดือดแล้วเราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งเป็นเวลา15นาทีพอเรานึ่งสุกปุ๊บเนี่ย นำมาเทบดทั้งที่ยังร้อนๆเลยนะคะจะได้หมดง่ายใช้ซ่อมบดได้เลยค่ะละเอียดได้แบบนี้แล้วใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเจ็ดสิบห้ากรัมใช้มือบดต่อนะคะผสมกันเลยยังร้อนอยู่มากค่ะทนความร้อนไม่ได้ก็ใช้ซ่อมอันนี้เดี๋ยวเราลองนวดดูก่อนนะคะถ้านวดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้ก็ไม่ต้องเติมน้ําเลยค่ะเพราะว่าน้ําในฟักทองเนี่ยมันมีเยอะพอทนความร้อนได้ก็ใช้มือนวดอ่ะนิ่มอย่างนี้ไม่ต้องเติมน้ํา พอนวดจนเนื้อเนียนดีแล้วอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แล้วเนี่ยเราก็จะปั้นเลยนะคะลองหยิบมาปั้นดูก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะปั้นได้แล้วอ่ะก่อนที่เราจะปั้นให้เราเตรียมถาดโรยด้วยแป้งนวลน,นะคะแป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวนั่นแหละคะ่ะตัวเดียวกับที่ทําแป้งบัวลอยเราทานวน,นวลนวไว้เวลาระวังเม็ดบัวลอยเนี่ยเม็ดบัวลอยจะได้ไม่ติดถาดหยิบปั้นเลยค่ะลูกเล็กใหญ่ตามชอบนะคะ นี่ปั้นง่ายมากใส่ลงไปในถาดได้เลยปั้นเสร็จหมดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะเต็มถาดเลยเดี๋ยววิจะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วจะไปทำในส่วนของน้ำกะทิบัวลอยให้เราตั้งหมอ้อยังไม่ต้องจุดไฟใส่หัวกะทิแท้100%ตราอร่อยดีลงไป250 ml กล่องนี้ขนาด250 ml ค่ะรุ่นใหม่ฝาแคปปริมาณเท่าเดิมขย่ากล่องก่อนใช้กะทิอร่อยดีเปิดฝาง่ายใช้งานสะดวก มีความข่าวค้นหอมมันแบบธรรมชาติร้อเซเพราะว่าคั้นสดๆจากมะพร้าวคัดพิเศษไม่ใส่วัตถุก,กันเสียหากใช้ไม่หมดแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน3-5วันแล้วแต่อุณหภูมิมีวางจำหน่ายที่เซเว่นนะคะ250 ml ฝาแคปใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะตามด้วยน้ำเปล่า150 ml น้ําน้ำตาลทราย75กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาจุดไฟขึ้นมาค่ะใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายและรอให้กะทิดือด กะทิเดือดแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้นลงไป200กรัมคนให้เข้ากันต้มมะพร้าวต่อสัประมาณ1นาทีให้มะพร้าวสุกพอมะพร้าวสุกแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำกะทิบัวลอยยกลงไปพักไว้มาต้มเม็ดบัวลอยนะคะตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะๆจุดไฟใช้ไฟกลางพอน้ำเดือดแล้วใส่เม็ดบัวลอยที่เราปั้นไว้ลงไปได้เลยค่ะ ช่วงแรกคนนะคะคนแป๊บเดียวแค่ไม่ให้เม็ดบัวลอยเขาติดกน้นหม้อปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเม็ดไหนสุกเขาจะลอยขึ้นมาพอลอยครบทุกเม็ดได้แบบนี้แล้วเนี่ยต้มต่อไปอีกครึ่งนาทีเพื่อให้แน่ใจว่าสุกดีถึงด้านในครบครึ่งนาทีแล้วปิดแก๊สแล้วก็ตักไปลอยในน้ํากะทิบัวลอยที่เราทําไว้ได้เลยค่ะขย่าให้เสด็จน้ําดีเลยนะคะแล้วก็เทใส่ลงไปได้เลย คนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิจะตักใส่ถ้วยพลาสติกทนความร้อนขนาด12ออนก็จะได้ทั้งหมด3ถ้วยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะนี่ค่ะน่าทานมากๆทั้งมะพร้าวทั้งเม็ดบัวลอยเลยอร่อยมากๆค่ะน้ำกะทิอร่อยสุดยอดเม็ดบัวลอยเนี่ยนุ่มมากๆเลย ในส่วนของแก้วนี้มีฝาปิดค่ะใครสนใจทําขายก็ทําแบบนี้ได้เลยค่ะปิดฝาพร้อมขายวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ